ลัคนาราศีกุมนะคะ เปิดศักราชใหม่มาต้องบอกได้เลยว่าการงานการเงินความรักจะมีความโชคดีบางอย่างเกิดขึ้น คืออย่างนี้ค่ะ ถ้าเป็นลัคนาราศีอื่นเนี่ย การที่ 76 หรือ 86 เนี่ยที่เขาจะสัมพันธ์กันเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต แต่สำหรับกุมเนี่ยเขาเป็นคนสไตล์ที่เขาอดทนได้ดีอยู่แล้วนะคะ พอๆกับมังกรเลย คือ 76 อยู่กับตัวเองเนี่ยมันก็อาจจะมีความวุ่นวายในเรื่องของความคิดผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องของครอบครัวธุรกิจกิจการการงาน แต่ในอีกมุมหนึ่งนะคะ คำว่า 67 เนี่ย มันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวนั่นคือกลุ่มอยู่แล้วในขณะเดียวกันนะคะดาวศุกร์เองหลังจากวันที่ 28 มกราคมเขาจะได้ไปเป็นตำแหน่งมหาอุดเจอกับดาวประจำตัวตนของคุณในภพการเงินบางคนจะได้โชคจากการเสน่หาแต่ความว่าเสน่หาไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรื่องของ เพศตรงข้ามอาจจะเป็นในเรื่องของการทำงานต่างๆเนี่ยต้นเดือนน่าจะวุ่นวายต้องบอกอย่างนี้นะเพราะว่าอะไร76กุมกันมันก็มีข้อเสียความอึดอัดความวุ่นวายดาวอังคารดาวการงานของคุณอยู่เรือนอริมันจะเป็นช่วงการแสดงถึงศักยภาพความสามารถเจ้าของธุรกิจกิจการหรือพวกสายบริการต่างๆน่าจะเหนื่อยน่าจะเจอเคสที่มันหนักใจเหนื่อยใจแต่ด้วยสไตล์ของกุมเป็นคนอดทนได้ดีเพราะฉะนั้นพอผ่านพ้นช่วงประมาณเดี๋ยวไล่เลยนะ25 มกราคมเป็นต้นไปดาวอังคารเดินถอยหลังอยู่ในภพปุตตะนะคะแล้ว28ดาวศุกร์เป็นมหาอุดเนี่ย ไอสิ่งที่คุณทำต้นเดือนดูวุ่นวายดู take care ดูแลดูแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่นะคะปรากฏว่ามันมีเสน่ห์มันมีบทพิสูจน์แล้วว่าคุณนี่เก่งจริงดีจริงโอ้โหดูแลดีจริงนะคะจะได้รับความนิยมชมชอบ บางคนอาจจะได้ค่าคอมมิชชั่นได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับมอบหมายหน้าที่ที่โดดเด่นหรือเจ้าของธุรกิจกิจการมีโอกาสที่จะได้งานใหญ่งานโปรเจกต์ดีๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมกราคมใครได้รับโอกาสอะไรต้นเดือนเป็นโอกาสที่คุณจะต้องรักษาไว้ถึงแม้จะวุ่นวายแม่หมอก็แนะนำให้คุณลุยค่ะนะคะอย่างไรก็ดีดาวอยู่อย่างเงี้ยยาวๆอีกหลายเดือนหรือต่อให้ดวงดาวมีการเปลี่ยนแปลงดวงคุณค่อนข้างโดดเด่นลัคนาราศีกุมนะคะมีโอกาสนะคะ หาเงินได้จากความเสน่หาความเมตตาผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือให้การสนับสนุนผลงานโดดเด่น ในขณะเดียวกัน เดือนนี้นะคะ บางคนอยากจะกู้หนี้ยืมสินผู้หลักผู้ใหญ่ขอความช่วยเหลือกลางเดือนเป็นต้นไปมีสิทธิ์ค่ะเพราะหนึ่งสีอยู่ภพวินาศนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาหันกันในเรื่องของการเงินบ้างเอาละนะคะการเงินเนี่ย มันก็ดีแหละ <laughs> ราหูนะมันอยู่ในเรื่องเงินอะเงินเงินทองทองนะคะแต่ว่าแม่หมอว่าเกณฑ์ของต้นเดือนน่าจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะบางทีทำอะไรก็แล้วแต่ทุกการดำเนินการหรือค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวคุณอาจจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบหรือการทำงานต่างๆอะนะคะในเรื่องของการเงินดูแล้วมันหมุนเยอะมันต้องใช้เยอะนะแต่อย่างไรก็ดีแม่หมอบอกแล้วว่า มกราคมอ่ะมันจะมีจังหวะที่เปลี่ยนที่ได้เก็บเกี่ยวที่ได้เงินนะคะ ต้นเดือนทำไปก่อนกลางเดือนเป็นต้นไปเตรียมเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้จะซื้อจะจ่ายอะไรก็ต้องวางแผนนะคะอย่าทำตามใจตามอารมณ์แต่บางคนน่ะจะโชคดีสมมติคุณอยากได้แฟนต่างชาติต่างภาษาก็อาจจะได้ในช่วงเดือนนี้หรืออาจจะได้ของฝันของฝากของมีมูลค่าก็ได้นะคะหรือจากคนรักคู่ครองของคุณเดือนนี้ก็อาจจะมีสิทธิ์ได้ของฝันของฝากของถูกใจทีนี้สิ่งที่จะต้องระมัดระวังอีกสักเรื่องหนึ่งนะคะเดือนนี้อย่างไรก็ดีดาวพุธ เนี่ยให้อยู่ภพลาภผลนะคะแต่เขาได้ตำแหน่งเป็นปะแล้วก็เดี๋ยวเขาก็ไปอยู่ภพวินาศ นะคะจับคู่กับดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนคู่ครองของคุณ บางคนเนี่ยถ้าช่วงนี้จะเซ็นเอกสารสัญญามีการตกลงการทำธุรกิจกิจการหรือมีลูกน้องลูกจ้างจะทำเอกสารสัญญาใดๆตรวจสอบก่อนคุยกันให้รู้เรื่องก่อนนะคะด้วยความเป็นประเรื่องของการสื่อสารเอกสารเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังแล้วก็เดี๋ยวเขาไปอยู่ภพวินาศเหมือนกันนะคะ บางทีในเรื่องของการคำพูดการสื่อสารลูกน้องบริวารก็เป็นอะไรที่ต้องระมัดระวังตลอดเวลาแต่มันเป็นจังหวะที่ 1-4 อยู่ภพวินาศเนี่ยบางคนอยากจะกู้หนี้ยืมสินอะไรก็มีโอกาสสำเร็จนะคะ ด้านอื่นๆ อีกเรื่องนึงแหมหลายเรื่องจังเลยนะ คนรักคู่ครองบุตรหลานบริวารเนี่ยช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปอาจจะเป็นสิ่งที่คุณ มีความกังวลในเรื่องของสุขภาพก็ได้นะคะ หรือบางคนคิดถึงคู่คิดถึงลูกหลานบริวารอาจจะอยู่ไกลกันเป็นไปได้หลักๆนะลัคนาราศีกุมเท่าที่แม่หมอดูรวมๆแล้วอ่ะ คุณน่าจะวนเวียนอยู่กับ2เรื่องงานธุรกิจกิจการการงานและครอบครัว มีอยู่ประมาณนี้บางคนอาจอยากซื้อบ้านซื้อรถก็เพื่อครอบครัว เป็นแค่นี้ค่ะเพราะฉะนั้นจังหวะเดือนนี้ค่อนข้างโอเคนะคะ ใครอยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพื่ออะไรนะเพื่อเงินนะคะทำเต็มที่อยากได้ค่าคอมมิชชั่นทำตามหน้าที่เต็มที่เลยนะคะอย่างไรก็ดี หลักๆกุมก็ยังเป็นคนที่จะต้อง ลุยเดี่ยวนะคะลุยวางแผนจัดการกำหนดกฎเกณฑ์นี่คือกลุ่มนะคะจะบอกไว้ให้แล้วก็ไปในทิศทางที่ดีโชคดีด้วยขอให้ลัคนาราศีกุมโชคดีนะคะดวงปีนี้เนี่ยน่าจะทำยาวๆไว้แล้วล่ะแต่สรุปเลยนะกุมกำลังดวงดีนะคะแต่ว่าถ้ามันยังอยู่เหมือนเดิมชีวิตไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้เกี่ยวกับดวงแล้วมันต้องหาทางด้วยตัวของเราเองนะคะแม่หมอเท่าที่ดูดวงมาเนี่ยลัคนาราศีกุมไม่เคยอยู่เฉยๆนะคะเพราะเป็นคนที่ทะยาน ไม่ใช่เพื่อตัวเองนะคะเพื่อครอบครัว ลัคนาราศีกุมภ์โชคดีค่ะเลือกไพ่กันนะ สู่ในช่วงของการทำนายไพ่พยากรณ์นะคะชาวลัคนาราศีกุมก่อนการเลือกไพ่ตั้งจิตให้เป็นสมาธิค่ะ โฟกัสไปที่ไพ่ทั้ง3กองกองที่1กองที่2และกองที่3เลือกไพ่1กองที่ดึงดูดหัวใจคุณมากที่สุดแล้วมาฟังคำทำนายของคุณกันค่ะ คำทำนายสำหรับลัคนาราศีกุมที่เลือกไพ่กองที่1นะคะไพ่ประจำตำแหน่งของคุณค่ะ โอ้ดีนะไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้พระสังฆราชนะคะช่วงนี้ นับได้ว่า คืออยู่ตามกระบวนการอยู่ในกรอบความถูกต้องทำอะไรได้อย่างนั้นในขณะเดียวกันอาจจะเป็นที่ปรึกษานะคะหรือตัวคุณเองเนี่ยมองโลกได้อยู่บนแก่นแท้ของความถูกต้องอะนะคะชีวิตอาจจะเข้าใจอะไรมากขึ้นนะคะในขณะเดียวกันก็อาจจะเป็นที่พึ่งให้กับหลายๆคนช่วงนี้ศักยภาพในชีวิตค่อนข้างดีนะ คะอาจจะได้อำนาจจากอะไรแบบมีสายมูก็มาเกี่ยวอะนะคะหรือไพ่ของผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างดีไพ่ดีนะคะถ้าเจ็บป่วยอะไรเจอ หมอเจออาจารย์ดีนะคะหรือครูบาอาจารย์ดีไพ่ความสำเร็จนะแบบนี้แต่อยู่กับสิ่งที่ทำอยู่กับสิ่งที่ลงมือทำเหมือนที่แม่หมอบอกว่า ช่วงเนี้ยมันเป็นบทพิสูจน์นะบางทีเราตั้งใจทำงานเราไม่ได้คิดอะไรหรอกเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะ แต่ แม่หมอก็ลืมนะดาวพุธอยู่วินาศ คนก็จะอิจฉาได้เนาะไม่เป็นไรอ่ะมาเรื่องงานกันค่ะ โอ้โห งานเงินเอาละสิ เนี่ยเห็นไหมอุ้ยคุณมีความสำเร็จนะคุณอย่าเพิ่งตกใจไพ่ใบนี้นะเห็นรูปตรงนี้ไหม นะไพ่บอกเฮ้ยเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่บ้างนะ บางรู้อะว่าคุณไม่สนใจหรอกไอ้เรื่องการประจบประแจงแต่ว่า มีอะไรปรึกษาบ้างมีอะไรเข้าหาบ้างดวงคุณดีการงานมีความสำเร็จลูกค้าอะไรติดต่อ connection ของขวัญของฝาก ทักทายอ่ะคุณจะได้มีความสำเร็จเรื่องงานเงินดีค่ะนะคะแต่ต้องมีการติดต่อมี connection มีจุดเชื่อมนะคะสร้างสัมพันธภาพที่ดีไปได้ดีงานดีค่ะนะคะพ่อค้าแม่ค้าก็เหมือนกันช่วงนี้การเจรจาอะไรก็ให้มันแนบแน่นอีกสักหน่อยนึงนะคะเลิศเลิศไปกองนี้เลิศเงินค่ะ วิ กองที่หนึ่งได้ตังค์นะมีตังค์ มีเงินเงินมาแหละบางทีอยากได้เงินนู่นนี่มันเงินเข้านะคะแต่ออกซ้ายออกขวาแต่เป็นอะไรที่คุณรับผิดชอบได้อะ มีเรื่องต้องจ่ายมีเรื่องต้องใช้หรือมีเรื่องต้องลงทุนมีเรื่องอยากซื้อได้ซื้ออะอยากทำอะไรได้ทำอยากซื้อบ้านอยากซื้อรถหรืออยากจะตรงนั้นตรงนี้คุณได้ ไพ่ดี นะคะแต่เงินมันหมุนซ้ายหมุนขวาใช้หลายอย่างหลายเรื่องความรักค่ะคนโสด แหมคนโสดเหรอ คนโสดเนี่ยกุมเนี่ยยังวนๆเวียนๆกับเรื่องเก่าคนรักเก่าอยู่เลยหรืออาจจะมีคนเก่ากลับมานะแต่มัน กุมไม่ค่อย เอาเป็นว่ากุมเรื่องของความรักมันอาจจะไม่ใช่สิ่งสำคัญของคุณคุณดูนี่ไพ่สังฆราชนะอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องให้คุณเลือกแบบนั้นแล้วคุณจะโชคดีนะคะบางสิ่งบางอย่างก็ อย่าไปแคร์เนาะให้มันเป็นสิ่งที่ถูกไว้ คนมีคู่มีแฟน เนี่ยมีอะไรกันเนี่ยบางทีนะคุณจะได้รู้ความลับก็ตอนนี้แหละนะคะถ้าอาจจะไม่ใช่เรื่องชู้สาวหรืออะไรอย่างเดียวนะบางสิ่งบางอย่างอ่ะมีเรื่องจุกจิกกวนใจจากคนรักคู่ครองที่เขาไม่ได้บอกคุณเดี๋ยวคุณจะได้รู้นะคะส่วนเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถ้ามันมีปัญหากันเนี่ยใช้หลักเนี่ยนะคะใช้ความเมตตา การเจรจาที่ดีดาวพุธเนี่ยตำแหน่งมันไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะคะการสื่อสารการเจรจาการหาจุดลงตัวเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าถ้ามีปัญหาแล้วต่างคนต่างไม่พูดถามว่า มันจะเป็นยังไงมัน ก็ไปอย่างเงี้ยนะคะก็ต่างคนต่างรอแล้วกันแต่ยังไม่มีการจุดลงตัวนะคะเอาจริงๆแล้วนะไพ่กองเนี้ยนะคะพอมีไพ่สังฆราชเนี่ยมันตอบโจทย์กับไพ่ทั้งกองเลยนะเหมือนกับว่ามีหน้าที่อะไรขอให้คุณทำมันให้ดีที่สุดในขณะเดียวกันถ้าจำเป็นจะต้องติดต่อ connection กับผู้หลักผู้ใหญ่จากลูกค้าจากเจ้านายคุณควรทำนะคะเน้นในเรื่องของตัวเองเน้นในเรื่องของพฤติกรรมการทำงานเอาจริงเอาจังต่อให้เป็นเจ้าของกิจการนะคะคุณจะได้รับความสำเร็จส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์เมื่อคุณทำดีแล้วส่วนคนอื่นจะเป็นยังไงอันนั้นเป็นเรื่องของเขานะคะ แต่กับคนรักคู่ครองบางสิ่งบางอย่างการสื่อสารการพูดคุยเป็นสิ่งจำเป็นนะคะไพ่ดีนะคะไพ่ดีไพ่ดีดี คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2นะคะชาวลัคนา ราศีกุมภ์ไพ่ประจำตำแหน่งของคุณค่ะ Temperance บางคนมีการเดินทางการติดต่อการเปลี่ยนแปลงการโยกย้าย นะคะหรือตัวคุณอ่ะมันมีการปรับทัศนคติปรับมุมมองได้ เรามาดูเรื่องงานค่ะ งานหนักนะเนี่ยนะคะงานดีงานหนัก มันเหนื่อยบางคนกำลังรอแหละรอความสำเร็จเรื่องของการงานไพ่กองเนี้ยโอ้โหคลั่งงานอะทำงานนี่ถวายหัวไปเลยแปลว่ามีสิ่งที่คุณรู้สึกว่าอยากจะทำให้มันสำเร็จอาจเป็นงานเก่าโปรเจกต์เก่าช่วงนี้อาจจะกลับมาทำแต่ว่ามันก็ใช้เวลาหน่อยหรือเจ้าของธุรกิจกิจการช่วงนี้นะคะอาจจะแบบโหอยากให้ยอดกลับมาบ้างเลยอยากให้ลูกค้ากลับมาต้องทำการบ้านเยอะๆต้องมีการปรับเปลี่ยนแปลงไพ่แบบนี้นะคะแบบเดิมไม่ได้ไอ้แบบนี้นะ บางอย่างเดิมๆต้องจบนะต้องเริ่มใหม่นะคะแบบนี้ต้องเดินออกจากมุมเดิมๆนะคะบางทีอ่ะลูกค้าติดต่อกันมานานอุ้ยซื้อขายกันมานานเฮ้ยปีนี้จะต้องมีการแบบ connection กันหน่อยติดต่อทักทายพูดคุยแลกเปลี่ยนหาจุดลงตัวดีนะคะแต่ถ้าอยู่แบบเดิมรับรองปวดหัวนะคะแล้วก็บางทีการทำงานเนี่ยค่อนข้างหนักค่อนข้างเหนื่อยไม่ได้ไปไหนเลยกุมเนี่ยอยู่กับงานนะช่วงมกรานะคะอยู่กับงานเรื่องเงินงานไม่เป็นไรทำงานแบบคลั่งไปเลยนะ <laughs> เรื่องเงินเงินดีจบนะ โอ้โหไพ่กล่องนี้ มีเรื่องต้องใช้จ่ายค่ะ กอดเงินไว้เยอะๆนะคะ มีเรื่องต้องใช้จ่าย นะคะเงินหาได้ค่ะไม่ได้แต่ว่ามีค่าใช้จ่ายแน่นอนบางทีเป็นค่าใช้จ่ายเรื่องของครอบครัวบ้านรถ บุตรหลานก็ได้นะคะช่วงนี้มันมีเกิดหรือบางทีมันมีเรื่อง การเงินจากคนรักคู่ครองได้เพราะว่าดาวที่มันจะเข้าวินาศนะคะ ช่วงเอางี้กว่าการเงินน่ะภาวะของคุณคุณหาได้ตามปกติแต่มันจะมีค่าใช้จ่ายแบบ ปุบปับฉับพลันนะคะและอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายจากคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวคุณ อันอย่างนี้เนาะ ส่วนเรื่องของ ความรักคนโสดค่ะ คนโสดเนี่ย เขามีเลือกเขาเลือกนะคะคนโสดเขาเลือกเขายังไม่แน่นอนช่วงนี้อาจจะติดต่อพูดคุยกันไปก่อนแต่ยังไม่เลือกใครงั้นนะคะช่วงนี้ฮอตก็ได้นะเลือกได้เลยอาจจะมีคนแบบมาให้เลือกเยอะแยะเลยถ้าเกิดคุณเปิดโอกาสนี่ไงนะคะติดต่อแอปออนไลน์พูดคุยแต่มันยังไม่ลงล็อกลงตัวเลือกได้นะรักเข้ามามันก็ซ้อนๆเนาะ ต่อไปคนมีคู่มีแฟน นะคะเรื่องงาน โอเคอยู่นะ เนี่ย เธอเอาจริงนะ คนมีคู่มีแฟนเนี่ยด้วยดาวพุธมันเดินไม่ค่อยโอเคอ่ะบางคนมีความผิดหวังกับเรื่องของคนรักคู่ครองไม่ใช่เรื่องชู้สาวอย่างเดียวนะมันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบอยู่ดีมารู้อยู่ดีไปสร้างหนี้อยู่ดีๆมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่ามันอาจช่วงเนี้ยใครมีความลับกันคนรักรู้เรื่อง เปิดเผยแน่นอน นะคะ แต่ถ้าเกิดมีปัญหากันเนี่ยคุณควรคุยกัน นะคะง้อกันบ้างอะไรกันบ้างไม่เช่นนั้นก็ต่างคนต่างอยู่มันก็เลยไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่ในเรื่องของความรักเน้นในเรื่องของการเชื่อมต่อเน้นในเรื่องของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะสำหรับลัคนาราศีกุมในไพ่กองนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ เดิมๆสไตล์เดิมอาจจะไม่ตอบโจทย์อยากจะก้าวหน้าอยากจะพัฒนาเนี่ยมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะหรือทุกความสัมพันธ์การเจรจาลูกค้าคู่ครองมันจะต้อง ติดต่อบ้างสร้าง connection ที่ดีบ้างนะคะมันถึงจะไปได้ไม่ใช่แย่นะแต่ไพ่กำลังบอกว่าเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโยกย้ายกำลังเกิดขึ้นแต่ถ้าบอกว่าไม่ได้ย้ายไปไหนเลยอะไรเงี้ยมันต้องปรับที่คุณหรือเปล่าปรับที่ทัศนคติหรือมุมมองของคุณหรือเปล่าลองดูนะคะ คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่ กองที่3นะคะชาวลัคนา ราศีกุมภ์ไพ่ประจำตำแหน่งของคุณค่ะ2เหรียญนะคะหมุนเงินหรือทำหลายเรื่องหลายอย่างนะคะทำหลายเนี่ยค่ะไปมาไปมาทำหลายเรื่องนะมีหรือมีเรื่องต้องคิดต้องตัดสินใจอ้าวเรื่องงานค่ะ เรื่องงาน ไพ่แบบนี้คือโลเลนะคะไม่มั่นคงนี่ไง นะคะอารมณ์ตามอารมณ์เรื่องงานโอเคอยู่แต่ว่าแล้วแต่อารมณ์คุณอะ <laughs> เฮ้ยจริงๆไพ่ Judgment ได้ทุกคนหรือเปล่านะ งานอะกำลังดีแล้วนะใครแย่อยู่กำลังฟื้นและนะคะมันแล้วก็มันก็บอกแล้วว่าช่วงเนี้ยทำอะไรแล้วมันจะได้ดีได้ตามได้การสนับสนุนการอุปถัมภ์มีความสำเร็จเพราะฉะนั้นโชว์ศักยภาพความสามารถของคุณเลยและไพ่แบบนี้นะเข้าใจกลุ่มอ่ะไม่ชอบเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่แต่ผู้หลักผู้ใหญ่จะเห็นถึงประโยชน์ของคุณหรือจะไปติดต่อลูกค้าอะไรช่วงเนี้ยนะคะดีทำไปเถอะนะคุณจะสำเร็จนะคะหรือแม้กระทั่งพ่อค้าแม่ค้าจะคุยกับลูกค้าทักทายบ้างดีนะคะทุกอย่างอยู่ที่การกระทำแล้วคุณจะฟื้นคุณจะดีอ่ะช่วงนี้สมมุติคุณเป็นเจ้าของกิจการดูแลลูกค้าดีโอ้โหก็ได้รับการตอบรับที่ดีอ่ะมีความก้าวหน้ามีดวงอุปถัมภ์นะคะแต่ตัวคุณมันทำหลายเรื่องหลายอย่างแน่นอนอ่ะต่อไปในเรื่องของ เงินโอ้โห กลุ่มอยากจะทำอะไรหรือปะจะซื้อบ้านซื้อรถจะลงทุนอะไรหรือปะ เป็นพวกอสังหาหรือแบบทำสวนทำอะไรแล้ว7เหรียญมันขึ้นเหมือนกันนะคะโอ้โหเงินไพ่กองนี้ดีจังเลยอะนะคะการเงินดีแต่อาจจะกำลังวางแผนที่จะทำอะไรสักอย่างบอกแล้วไม่ซื้อบ้านซื้อรถซื้อของกินเข้าบ้านซื้อของอำนวยความสะดวกเนี่ยนะคะการเงินดีมากๆเลยนะคะแต่เห็นไหมพอมันหมุนเนี่ยแปลว่าอะไรเงินเข้าออกเข้าออกหาเงินได้เก่งไพ่กองนี้โชคดีเนี่ย ความรักค่ะคนโสดมีเสน่ห์อยู่แล้วนะคะกลุ่มช่วงนี้เนาะ ยังมีโอกาสเข้ามาเยอะแยะแล้วคุณก็ไม่รีบร้อนคุณยังแบบไม่ได้ตัดสินใจนะคะใช้เวลาเป็นคำตอบสำหรับคนโสดนะคะคนมีคู่มีแฟน คนมีคู่มีแฟนเนี่ย ถ้ามีปัญหาเรื่องรักซ้อนนะ ยังไม่เลิกกันหรอกนะคะแล้วคุณก็จะได้รู้ความลับด้วยถ้าเกิดใครสงสัยใครเอ๊ะอานาเชื่อสัญชาตญาณตัวเองนะคะหรือ คนมีคู่มีแฟนเหรอ บางคนอาจจะได้คู่ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะช่วงนี้นะคะแต่ว่าดูความสัมพันธ์ให้ดีก่อนแต่ถ้าเกิดใครเป็นครอบครัวก็ให้ดีอยู่แล้วเนี่ยนะคะต่างคนก็ต่างอยู่ในจุดในมุมที่ชอบอ่ะนะคะ แต่มันไม่หวานกัน เพราะฉะนั้นหาจุดลงตัวสักนิดหนึ่งนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณจะต้องไปหาตรงกลางของคุณให้ได้นะคะ แล้วอย่าปล่อยปละละเลยจนเกินไป เพราะช่วงนี้งานดีนะคะ อย่าลืมนะกุมคุณไม่ใช่คนประจบหรอก แต่เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ลูกค้าต้องเอาใจบ้างไหมต้องติดต่อบ้างไหมดวงคุณเนี่ยมีความสำเร็จ เรื่องพวกนี้นะ มีความก้าวหน้า Magician เนี่ยคือใกล้ชิดรู้ป่ะ ถ้าคุณเป็นสายแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Magician นะต้องใกล้ชิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ หรือถ้าเป็นสายปกติทำงานทั่วไปก็ต้องใกล้ชิดคนที่สามารถ สร้างมูลค่าให้คุณได้อะนะคะ แล้วคุณจะได้ดี ช่วงนี้เป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วก็กุมเองก็ยังต้องระมัดระวังเรื่องของเอกสารทุกราศีนะช่วงเนี้ย เอกสาร ข้อตกลงข้อสัญญาการเจรจาการใช้คำพูดเป็นสิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะคะ นอกนั้นถ้าแม่หมอดูกุมน่าจะดวงดีไพ่กองที่3ดวงดี เพียงแต่ว่าเนี่ยบอกแล้วมันเหมือนว่าไม่ได้ทำอะไรที่อย่างเดียวจนมันมั่นคงมันทำหลายเรื่องหลายอย่างนะคะ แต่บริบทรอบตัวดวงดี เรื่องอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่ เงินแม่หมอเห็นแต่เรื่องเงินสำหรับกองนี้โชคดีค่ะ